สวัสดีครับ อ่า สวัสดีฮะ วันนี้เราพบกับเกม Ragnarok Labyrinth แต่ยังไม่ เอ็น เอฟ ที นะครับ อ่า วันนี้เราจะมาดูในเรื่องของการอัปเดตวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เดือนสี่ นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่เรารอมาเนิ่นนานจนถึงบ่ายสาม เราก็ยังเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องการอัปเดตนิดนึงนะครับ อัปเดตแล้วเราติดตั้งอัปเดตเราเล่นไม่ได้เข้าเกมไม่ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีแก้กันนะครับ อ่า เห็นลงถามในกลุ่มแล้วมีคนเป็นปัญหานี้เยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ใช้ Android นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะแก้ยังไงนะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวผมจะจำลองว่าอันนี้เป็นโทรศัพท์นะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะลบแอป ลบไปเลยนะครับ ใครมีก็ลบไปได้เลยนะครับ ส่วนแท็บแท็บไม่ต้องลบก็ได้ฮะ อืม นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ เราต้องไปโหลดตัวเกมผ่านทาง Google Chrome โดยใช้ตัว เอ พี เค Push นะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวเราโหลดตัว เอ ที เค Push ก่อนนะครับ เพื่อที่โหลดไฟล์ของตัวเกมแล้วเราจะสามารถกดติดตั้งได้เลยนะครับ ต้องโหลดตัวแอปนี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นจะติดตั้งไฟล์เกมไม่ได้นะฮะ แล้วก็ติดตั้งไปเลยครับ อ่า เรียบร้อยนะฮะ เปิดมาหนึ่งทีก็ได้ฮะ แนะนำว่าเปิดมาหนึ่งทีก่อนนะครับ เพื่ออนุญาตนะครับ การเข้าถึงนะครับ โอเค แล้วเราก็ปิดไปครับ ต่อไปครับโหลดตัวเกม อ่า Ragnarok เลยฮะ อ่า นะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟเกาหลีนะฮะ หรือเซิร์ฟ global นะฮะ อ่า ต้องพิมพ์ด้วยนะครับว่า เอ พี เค Push นะครับ ปึ๊บ โหลดมาเลยครับตัวไฟล์นะครับ บางทีเขาจะเด้งให้เข้าไปในแอปเลยไปโหลดในแอปนะครับ แล้วก็ตามไปเลยฮะ อ่า นะฮะ เจอตัวเกมแล้วฮะ เราก็โหลดในนี้เลยนะครับ รอแป๊บนึงนะฮะ อืม แป๊บเดียวนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลอง Open ดูนะครับว่าได้ไหม เพราะว่า อ่า เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะครับ อื ม แป๊บนึงนะฮะอาจจะต้องปิดตัวเกมแป๊บนึง โอเค อ่า มาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้หรือเปล่า เพราะว่ามันจะมีกรณีที่ไม่ได้ด้วยนะครับ อ่า เนี่ยฮะ ไม่ได้นะครับ ก็คือโหลดอย่างนี้ถือว่าทำถูกต้องแล้วครับ ต่อไปนะครับ เข้าที่แอป Tap Tap เหมือนเดิมนะครับ อ่า นี่ทีนี้จะขึ้นอัปเดตแล้วครับ บางคนนี่เข้ามาใน Tap Tap ตั้งแต่แรกคือจะไม่ขึ้นอัปเดตด้วยนะครับ เราก็ลบตัวเกม แล้วก็อาจจะต้องรีเครื่องครั้งหนึ่งนะนะครับสำหรับคนที่ เอ่อ มันอัปเดตแล้วยังไม่ได้รีสตาร์ทเครื่องนะครับ รีสตาร์ทเครื่องก่อนรอบหนึ่งนะ อ่า อันนี้บอกเพิ่มเติมนะครับ เราก็อัปเดตเลยนะครับ ต่อจากขั้นตอนที่เราโหลดจากตัว เอ ดี เค Push นะครับ ติดตั้งนะครับ อ่า เรียบร้อยฮะ อ่า ผมก็ใจร้อนอยู่นะครับ <laughs> อ่า เข้าข้างหน้าครับ การปิดแอปก็เหมือนการรีสตาร์ทแอปไปทีหนึ่งเนาะนะครับ อ่า มาดูนะครับว่าจะได้ไหม อันน่ะ เรียบร้อยครับ ได้นะฮะ โอเคนะครับ สำหรับใครนะครับที่ติดปัญหานี้อยู่เนาะ อ่า เข้ามาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรนะครับ เกี่ยวกับเกม อาร์ โอ นะ อาร์ โอ เอ็กซ์ หรือว่า อาร์ โอ Labyrinth นะครับ ก็เข้ามาสอบถามมันได้นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้น่าจะจบ mission แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่า แล้วมาร่วมกันพูดคุยแล้วก็มาเล่นเกมด้วยกันนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม live stream ด้วยนะครับ stream เกือบทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ ต้องบอกเกือบทุกวันนะฮะ <laughs> ฮะ ถ้าไม่มีสุวิสัยอะไรนะครับ โอเค วันนี้พี่หมาขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ต้องเข้าเกมไหม เข้าสักหน่อยเนาะ แหม เรารอมาเนิ่นนานนะครับ เกมที่เรารอคอย นะฮะ โอเค อ่า โอเค ได้แล้วนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ เล่นเกมให้สนุกนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ